อร่อยไหม ได้กินกี่อันแล้ว ฮะ พอแล้วนะวันเนี้ยกินสองอันแล้ว ฮะ
จากกัน
เออ มันพอแล้วข้าวก็ไม่กิน กินแต่ไอศครีมอย่างเงี้ย ฮะ มันอร่อยไหมลูก บอกพ่อสิ อร่อยไหม
อะไร
ฮะ ทำไมไม่รีบกินให้หมดล่ะลูก บางทีอาจจะได้มีหมมอีกนะพ่อว่าแหละ มันยังไม่ใกล้ค่ำเลยลูกมันเช้าอยู่นะเนี่ยฮะ มันเช้าอยู่นะ
อืม
โหนี่ยายตัดทรงผมให้ใหม่เลยใช่ไหม สวยไหม
อืมหนาวหนาว
ไหน
เอ้ยเปิดแอร์ข้างน้อย
เออ สรุปมันหนาวหรือมันร้อนบอกพ่อสิ อ่าหันหน้ามาสิ โอ้โหเย็นเลยเห็นไหม ว่าแล้วบอกแล้วว่ามันเย็น อ่ามีอะไรวาดวาดให้พ่อดูดิ โอ้มันวาดสวยด้วยอ่ะ
ว่าแค่ไง
เออเก่งเก่งลูกเก่ง